ตอนนี้ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ พวกเขาก้าวขึ้นมากลายเป็นทีมที่ถูกมองว่ามีโอกาสจะก้าวไปถึงแชมป์ โดยเกมรุกที่มีการสอดประสานงานกันระหว่างแฮร์รี่เคนกับซอนฮึงมินคู่หูมหาประลัยของยุโรปในชั่วโมงนี้ แต่ตอนนี้ยังมีอีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ทั้งเคนแล้วก็ซอน นั่นก็คือปิแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก ดาวเตะชาวเดนมาร์กที่ตอนนี้กลายเป็นสุดยอดกองกลางตัวรับของศึกพรีเมียร์ ลีกและเป็นคนที่สเปอร์จะขาดไม่ได้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวของฮอยเบิร์กกับบทบาทใหม่ในรั้วไก่เดือยทอง ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรากันด้วยนะครับที่อยู่ทางซ้ายล่าง และถ้าหากว่าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับ Channel ของ เดอะนัทซัดหมดแม็กซ์ กันด้วยครับปิแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก นั้นโดดเด่นมาจากการเป็นเยาวชนที่ประเทศเดนมาร์ก ตำแหน่งที่ทำให้เขาได้รับการจับตามองก็คือจอมทัพคลาสสิกหมายเลขสิบ เขาคือดาวรุ่งยอดเยี่ยมหลายสถาบันของประเทศเดนมาร์ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่อยู่กับเยาวชนของบรอนบี้ทำให้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันคว้าตัวเขาเข้าสู่ทีมในเวลาต่อมาฮอยเบิร์กนั้นเล่นได้อย่างโดดเด่นในทีมสำรองของบาเยิร์นก็จริง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพเสือใต้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ โดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางที่มีแต่นักเตะระดับชั้นนำขวางเขาเต็มไปหมด มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมเสือใต้ได้ ทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็เสียดายกับพรสวรรค์ของฮอยเบิร์กเช่นเดียวกัน ก็เลยเลือกที่จะเก็บเขาเอาไว้ ไม่ได้ขายเขาออกจากทีมแบบขายขาดแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอเข้ามามากมายก็ตาม ทางทีมนั้นก็เลือกที่จะให้ฮอยเบิร์กไปเล่นให้กับคู่แข่งร่วมลีกอย่างเอาส์บวกและชาลเก้ในรูปแบบสัญญายืมตัว ซึ่งพอเขาได้ลงเป็นตัวจริง ตัวของฮอยเบิร์กก็เริ่มมีความมั่นใจ ว่าเขาสามารถเล่นเป็นตัวจริงกับฟุตบอลระดับสูงได้ และถ้าหากว่ากลับบาเยิร์นเขาคงต้องกลับไปอยู่ที่จุดเดิมอีกครั้ง ก็คือการรอโอกาสจากมานั่งสำรอง และต้องลุ้นให้ตัวหลักบาดเจ็บเขาถึงจะได้ลงสนาม เมื่อมีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะลงสนาม และพิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับเอาส์บวกและชาลเก้ ซึ่งเป็นสิ่งที่บาเยิร์นไม่สามารถให้กับเขาได้ นั่นทำให้การย้ายทีมคือทางออกที่ดีที่สุดของทุกฝ่าย ฮอยเบิร์กนั้นตัดสินใจย้ายไปเล่นในศึกพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ โดยต้นสังกัดของเขาก็คือเซาท์แฮมป์ตัน ทีมนักบุญในแดนใต้ ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทีมที่มีขนาดใหญ่เท่ากับบาเยิร์น แต่อย่างน้อยก็สามารถการันตีการลงสนามให้กับเขาได้อย่างแน่นอน ด้วยระดับดีกรีของเซาท์แฮมป์ตันนั้นฮอยเบิร์กกลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างรวดเร็ว เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลในฐานะกองกลางตัวขับเคลื่อนเกม ซึ่งมีทั้งออปชั่นการเล่นเกมรุก รวมถึงยังมีช็อตเล่นเกมรับให้เห็นเป็นระยะระยะจากการอ่านเกมอันเด็ดขาด จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมของสโมสรเลยทีเดียวแต่ว่าตัวของฮอยเบิร์กนั้นมีความทะเยอทะยานมากกว่านั้น ตอนนี้เขามองว่าการลงสนามอย่างเดียวมันไม่เพียงพอแล้วสำหรับตัวเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการลุ้นความสำเร็จเป็นรูปธรรม ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันไม่สามารถมอบสิ่งนั้นให้กับเขาได้ ซึ่งการที่เจ้าตัวนั้นเคยออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าต้องการย้ายไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่า มันก็ทำให้เขาโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมในเวลาต่อมา สี่ ปีกับเซาท์แฮมป์ตัน ฮอยเบิร์กเล่นให้กับทีมนักบุญไปมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นัดก่อนที่จะเป็นท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ภายใต้การคุมทัพของโจเซ่ มูรินโญ่ที่คว้าตัวเขาเข้ามาสู่ทีมด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งการคว้าตัวของฮอยเบิร์กมาสู่สเปอร์นั้นไม่ได้รับความสนใจจากหลายฝ่ายสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากนักสำหรับนักฟุตบอลสมัยนี้ และที่สำคัญสเปอร์ก็มีกองกลางแบบเขาอยู่เต็มทีม ดังนั้นเขาน่าจะเป็นแค่อะไหล่คนหนึ่งที่เป็นฟันเฟืองในทีมของโชเซ่มูรินโญ่ที่เพิ่งเข้ามารับงานในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วสำหรับมูรินโญ่ไม่ว่าเขาจะคุมทีมไหน เขาก็มักจะมีกองกลางตัวขยันคอยตัดเกม ซึ่งตำแหน่งนี้เองคือกุญแจสู่ความสำเร็จในแท็กติกของเขาอยู่แล้ว และตั้งแต่เชลซีเขาจะมีโคลดมาเกเลเล่รับหน้าที่นี้ตามด้วยไมเคิลเอเซียง หรือจะเป็นตอนอยู่กับเรอัลมาดริดก็จะมีซามิเคดิราที่คอยสอดประสานกับชาบี้อลองโซให้เล่นง่ายขึ้น หรือจะเป็นกลับไปตอนที่ได้ทริปเปิลแชมป์กับอินเตอร์มิลานเขาจะมีเอสเซบันกัมเบียโซกับฮาเวียซาเนติ หรือจะเป็นการกลับมาที่เชลซีในรอบที่ สอง ที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ ลีกได้สำเร็จ มูรินโญ่ก็จะมีเนมันยามาติชเล่นอยู่ในตำแหน่งนี้สำหรับที่สโมสรท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เขายังหานักเตะในตำแหน่งที่ว่าไม่เจอ ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่ามูรินโญ่จะเล็งเห็นตรงนั้นจากฮอยเบิร์กที่เติบโตมาจากการเล่นเป็นนักเตะในตำแหน่งจอมทัพเบอร์ สิบ มาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่ง แต่ตอนนี้โดยแท็กติกของมูรินโญ่เขาปรับให้ฮอยเบิร์กมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับแบบเต็มตัวทำให้ฮอยเบิร์กคือกองกลางตัวรับที่โหดที่สุดของพรีเมียร์ ลีกในชั่วโมงนี้เป็นที่เรียบร้อย ทักษะการครองบอลในฐานะจอมทัพยังคงอยู่ เขาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีอยู่แล้ว และเป็นคนที่เซนส์บอลดีเยี่ยม แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับฮอยเบิร์กก็คือการเล่นเกมรับ ความวิ่งสู้ฟัดตามแบบฉบับที่มูรินโญ่ต้องการ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวของฮอยเบิร์กนั้นมีทัศนคติการเล่นที่ยอดเยี่ยม เขาพร้อมที่จะทำตามคำสั่งโค้ชตามที่โค้ชต้องการ ขอแค่ทำให้ทีมชนะ เขายินดีที่จะปรับตัวเอง มาเลยทำให้ตัวของฮอยเบิร์กนั้นกลายเป็นกองกลางที่มีสถิตินำแทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลจำนวนการผ่านบอล หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรับพวกตัดบอลหรือว่า tackle นี่เป็นการค้นพบครั้งใหญ่ของมูรินโญ่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าการค้นพบครั้งนี้ทำให้สเปอร์มีผลงานติดลมบน เพราะว่าฮอยเบิร์กนั้นคือส่วนเติมเต็มที่ทำให้แท็กติกของ The Special One สำเร็จผลมากขึ้น และคำตอบก็คืออันดับตารางคะแนนของ ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ ในเวลานี้ ต้องยอมรับว่าสเปอร์นั้นได้ขึ้นมาอีกขั้นแล้ว พวกเขายกระดับขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มโตไม่ว่าจะลงเล่นในรายการไหน พวกเขาสามารถสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างสูสี หรือดีกว่าด้วยซ้ำ อย่างในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือกับอาร์เซนอล ซึ่งแน่นอนว่าคนที่โดดเด่นมากๆในแต่ละเกมก็คือปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กนั่นเอง แฮร์รี่เคนกับซองฮึนมินอาจจะเป็นพระเอกในเรื่องของการทำประตู แต่ว่าฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้เกมของสเปอร์นั้นไหลลื่น และทำให้คู่แข่งติดขัดไปซะทุกอย่าง ก็คงจะเป็นตัวของปีแอร์ ฮอยเบิร์กคนนี้นี่เอง และถ้าหากว่าฮอยเบิร์กยังรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้ได้ และไม่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บมารบกวน ปีนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะเป็นปีทองของไก่เดือยทองก็เป็นได้